สงสัยกันใช่ไหมคะว่ามะเร็งระยะลุกลามกับไม่ลุกลามเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะดูคลิปนี้ให้จบนะคะมีคำตอบนะเพราะชีวิตดีได้ถ้าเราเข้าใจประกันแล้วเนี่ย Allianz ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะมะเร็งระยะไม่ลุกลามค่ะคือมะเร็งที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะไม่กระจายนะคะอย่างเนื้อเยื่อที่ข้างเคียงหรือไปอวัยวะอื่นนั่นเองนะคะเช่นมะเร็งผิวหนังนะคะที่ยังอยู่บนผิวหนังเนี่ยนะจ๊ะนะคะถ้ารักษาเร็วก็มีโอกาสหายได้นะคะส่วนมะเร็งระยะลุกลามนั่นก็คือมะเร็งที่ร้ายแรงนะคะที่เซลล์ผิดปกตินะคะออกไปยังเนื้อเยื่อข้างเคียงค่ะหรือลามจากอวัยวะหนึ่งไปอีกอวัยวะหนึ่งนั่นเองนะคะอย่างเช่นจากเต้านมไปต่อมน้ำเหลืองหรือว่าปอดนั่นเองนะคะสิ่งสำคัญที่จำเป็นต้องพิจารณานะคะแล้วก็ต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจทำประกันสุขภาพแล้วก็ประกันโรคร้ายแรงนะคะนี่แนะนำนะคะให้ดูระยะเวลานะคะระยะมะเร็งเนี่ยนะคะที่คุ้มครองว่านะคะมันคุ้มครองระยะไหนรวมถึงวิธีการรักษาด้วยนะนะคะว่าครอบคลุมนะคะรักษาวิธีไหนได้บ้างนะคะฉะนั้นนะคะก่อนที่จะตัดสินใจทำประกันแนะนำอ่านเงื่อนไขให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจทำประกันนะจ๊ะ